ครูผู้สอนคุณครูปานจิตรอดภัย วิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยที่ 1 เครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำทำนอง เครื่องดนตรีไทยบรรเลงจังหวะและทำทำนอง เครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดนะคะนักเรียนมีรูปร่างลักษณะการใช้งาน และเสียงที่แตกต่างกันนะคะ รวมทั้งวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันจึงทำให้ดนตรีไพเราะนุ่มนวลเครื่องดนตรีแต่ละชนิดมีการบรรเลงต่างกันไปตามลักษณะของเครื่องดนตรี มาดู อันแรกเลยนะคะก็คือเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ นะคะก็คือเครื่องดนตรีที่มีเสียงเฉพาะไม่สามารถบรรเลงเป็นตัวโน้ตได้ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ฉิ่งอันนี้คือลักษณะของฉิ่งนะคะนักเรียน ฝาก็จะเป็นสองฝานะคะมีความหนา หน้าที่ของฉิ่งนะคะก็คือใช้ตีประกอบจังหวะในวงปี่พาทย์วงเครื่องสายแล้วก็วงมโหรี ต่อไปนะคะฉาบ อันนี้คือลักษณะของฉาบนะคะนักเรียนจะสังเกตว่า มีขนาดที่แตกต่างจากฉิ่งนะคะขนาดที่แตกต่างกว่าก็คือนั่นคือมีขนาดที่ใหญ่กว่าส่วนแล้วก็หนากว่า ขอโทษค่ะ ใหญ่กว่าแต่บางกว่านะคะนักเรียน หน้าที่ของฉาบก็คือใช้ตีกำกับจังหวะที่ใช้ในวงดนตรีไทย ฉาบมีสองขนาดนะคะก็คือมีฉาบเล็กแล้วก็ฉาบใหญ่ ต่อไปนะคะตะโพน มาดูอันนี้คือตะโพนนะคะนักเรียนใช้ตีด้วยมือนะคะ ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับในวงปี่พาทย์ ใช้ตีคู่กับกองทัดนะคะอันนี้คือหน้าตาของโทนนะคะขอโทษทีหน้าตาของตะโพนนะคะ ต่อไปกองทัดนะคะกองทัดก็จะใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับเหมือนกันนะคะใช้ในวงปี่พาทย์ อันนี้คือหน้าตาของ กองทัดนะคะ กองทัดเนี่ยเราไม่สามารถใช้มือตีได้นะคะเพราะว่า หน้ากองค่อนข้างจะหนาเราจะใช้ไม้2อันนะคะตีเพื่อให้เกิดเสียง ต่อไปโทลมนา โทลมนานะคะใช้ตีจังหวะหน้าทับในวงมโหรีแล้วก็วงเครื่องสายเอามาดูหน้าตากันนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ตัวนี้เรียกว่าโทนนะคะส่วนตัวนี้เรียกว่าลมนาจะใช้ตี2ตัวพร้อมกันเลยนะคะ ต่อไปกรับ กรับก็จะใช้ตีคู่กำกับจังหวะใช้ตีคู่กับฉิ่งนะคะอันนี้คือหน้าตาของกรับนะคะเสียงก็จะเป็นเสียงเฉพาะ ต่อไปประเภทที่2นะคะก็คือเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง มาดูว่าเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองก็คือเครื่องดนตรีที่บรรเลงมีเสียงสูงต่ำหรือบรรเลงเป็นเสียงตัวโน้ต เช่นบรรเลงเป็นโดเรมีฟาโซลาทีโดนั่นเองนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ระนาดเอก นะคะก็จะใช้ ตีนำวงนะคะในวงปี่พาทย์นี่คือหน้าตาของระนาดเอกนะคะ ต่อไประนาดทุ้ม อันนี้คือหน้าตาของระนาดทุ้มนะคะอันนี้ไม้ตีระนาดนะคะ ใช้ตีดำเนินทำนอง ที่ล้อขัดกับระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่ใช้ตีในวงปี่พาทย์ทำหน้าที่ดำเนินเนื้อร้องเพื่อเป็นหลักของวง มาดูหน้าตาของฆ้องวงใหญ่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าลูกฆ้องนะคะลูกฆ้อง เวลานักเรียนจะเล่นนักเรียนจะต้องเข้ามานั่งตรงกลางของฆ้องนะคะเพื่อบรรเลง ต่อไปฆ้องวงเล็ก ใช้ตีสอดแทรกทำนองไปกับฆ้องวงใหญ่ หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่จะมีขนาดที่แตกต่างกัน นักเรียนดูจากลูกฆ้องนะคะเมื่อกี้ฆ้องวงใหญ่ลูกฆ้องจะใหญ่ นะคะส่วนฆ้องวงเล็กก็จะมีขนาดของลูกฆ้องที่เล็กลงมาแต่วิธีการเหมือนกันเลยนะคะวิธีการบรรเลงคือผู้บรรเลงจะต้องเข้ามานั่งตรงกลางตรงนี้นะคะ ปี่ใน อันนี้คือหน้าตาของปี่ในนะคะ ปี่ในจะใช้เป่าขึ้นเพลงร่วมกับระนาดเอก ตรงนี้นะคะเราเรียกว่า ลิ้นปี่นะคะ ลิ้นของปี่ ต่อไปปี่นอก ใช้เป่าสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูง นะคะนักเรียน มีลิ้นของปี่เหมือนกันนะคะ ต่อไปขลุ่ยเพียงอนะคะ ใช้เป่าเป็นหลักเทียบเสียงในวงเครื่องสายมาดูหน้าตากันนะคะ เป็นยังไง อันนี้คือลักษณะ หน้าตารูปร่างของขลุ่ยเพียงอ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ย จะไม่มี ลิ้นเสียบเหมือนกับ ปี่นะคะ ต่อไปขลุ่ยหลิบ ใช้เป่าคู่กับขลุ่ยเพียงอในวงเครื่องสายเครื่องคู่นะคะ อันนี้หน้าตาของขลุ่ยหลิบนะคะ ก็จะคล้ายๆกับขลุ่ยเพียงอเพียงแต่มีเสียงที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเอง ต่อไปนะคะซอด้วง ซอด้วงใช้บรรเลงในวงเครื่องสายและวงมโหรีมีหน้าที่เป็นผู้นำวงนะคะ อันนี้หน้าตาของซอด้วงนะคะนักเรียน นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่ากะโหลกซอนะคะกะโหลกซอ ถ้าลักษณะของกะโหลกซอด้วงก็จะเป็นคล้ายๆกลวยหรือแก้วน้ำนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ เห็นยาวลงมาเนี่ยเราเรียกว่า คันชักนะคะ ต่อไปซออู้ ซออู้ใช้บรรเลงหยอกล้อยั่วเย้าไปกับทำนองเพลงนะคะ นั่นก็คือบรรเลงไปพร้อมกับซอด้วงนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะของซออู้ นักเรียนมาดูเห็นไหมกะโหลกซอจะแตกต่างกันนะคะ เสียงก็จะต่างกันด้วย อันนี้กะโหลกซอตรงเนี้ยคล้ายๆไม่ใช่คล้าย เราทำมาจาก กะลามะพร้าวนะคะ แต่จะมีคันชักเหมือนกันเลยนะคะ คันชักเหมือนกันเลย ต่อไปนะคะ ซอสามสาย อันนี้ใช้บรรเลงในวงมโหรี คอเสียงกับผู้ขับร้อง มาดูหน้าตากัน นี่ลักษณะของซอสามสายนะคะ ก็จะมีสายด้วยกันทั้งหมด3สายเหมือนชื่อเลย แต่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทำไมถึงไม่มีคันชัก คันชักของซอสามสายเนี่ยจะอยู่นอกตัวเครื่องนะคะ ไม่เหมือนกับ ซอด้วงแล้วก็ซออู้ ต่อไปซอสามสายหลิบ อันนี้ใช้บรรเลงในวงมโหรี สอดแทรกทำนองเพลงเสียงสูง มาดูหน้าตา ทีนี้นักเรียนเห็นแล้วคันชักเห็นไหมคะ คันชักจะอยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ ขนาดจะเล็กกว่าซอสามสายเมื่อกี้นะคะ อันนี้ซอสามสายหลิบนะคะ เป็นไงคะนักเรียน เครื่องดนตรีที่ใช้ ทำจังหวะและทำทำนอง นักเรียนพอจะทราบกันบ้างแล้วนะคะ เอาแบบจำง่ายๆเลยนะคะ เครื่องดนตรีชิ้นไหนก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถนะคะ บรรเลงออกมาเป็นตัวโน้ตได้ มีเฉพาะเสียงเฉพาะ เช่นเสียงชิงอย่างเงี้ยนะคะ เสียงกลับอย่างเงี้ย เราเรียกเครื่องดนตรีพวกนี้ว่าเครื่องทำจังหวะ ส่วนเครื่องดนตรีที่ใช้ทำทำนองก็คือเครื่องดนตรีที่สามารถบรรเลงเป็นเสียงตัวโน้ตได้ เช่น ระนาดเอกระนาดทุ้มคือสามารถบรรเลงได้ตั้งแต่โดต่ำถึงโดสูงเลยนะคะ นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดตามคุณครูเลยนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเขียนแผนผังเครื่องดนตรีไทย ที่ใช้ทำจังหวะและทำทำนอง พอจะทำกันได้ไหมคะ ถ้าทำได้ก็ลงมือทำเลยนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับคาบเรียนนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ